สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้านะครับผมประมาณสิบโมงกว่าๆนะครับ รายงานแล้วครับผมโอ้โหฝนตกทั้งคืนนะครับตอนนี้ยังไม่หยุดนะครับผม น้ำมาแล้วครับผม มาเยอะกว่าทุกครั้งนะครับ คาดว่าจะท่วมนะครับยังคงตกต่อเนื่องนะครับผม ที่นี่อำเภอปัวนะครับผม บ้านป่าลานนะครับ อือหือ เยอะเลยนะครับผม ไม่รู้ว่าจะขึ้นบ้านหรือเปล่านะครับ มาดูกันครับ พี่น้องทางสายใต้นะครับไม่ว่าจะเป็นเขตอำเภอเมืองน่านนะครับอำเภอเวียงสานะครับ เตรียมตัวรับมือรับน้ำกันเลยนะครับผม อ่าพื้นที่ลุ่มนะครับ เก็บของได้เก็บของเลยนะครับ มาหนักกว่าทุกครั้งนะครับผมปีนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูตรงสะพานกันนะครับผม ตรงนี้เป็นถนนนะครับ ถนน เส้นทางระหว่างบ้านป่าลานบ้านขอนใช้งานไม่ได้แล้วครับเนื่องจากน้ำเข้าแล้วนะครับผม น้ำผ่านแล้วครับหลีกเลี่ยงไปใช้เส้นทางอื่นได้นะครับ อันตรายนะครับไปไม่ได้เลยนะครับผม โอ้โหมายืนอยู่ตรงกลางสะพานนะครับผมดูปริมาณน้ำครับน่ากลัวมากครับ มาเยอะกว่าทุกครั้งนะครับผม ต้นไม้กิ่งไม้นะครับไหลมาเลยนะครับผม ชาวบ้านก็ยกยอนะครับ ไม่รู้ว่าจะมีหรือเปล่านะครับปลาครับผม ยังมีทีท่าว่าไม่หยุดนะครับ ลองดูฝั่งนี้กันบ้างครับ น่ากลัวครับไม่กล้าเข้าใกล้เลยครับผม โอ้โห น่ากลัวครับ เตรียมรับมือกันเลยนะครับ พี่น้องที่อยู่ทางสายใต้นะครับไม่ว่าจะเป็นเขตอำเภอเมืองน่านนะครับ อำเภอเวียงสาอำเภอท่าวังผานะครับผม ที่นี้เป็นน้ำปัวนะครับจะไหลไปประจบกับน้ำน่านนะครับ ปริมาณน้ำเพิ่มเรื่อยๆนะครับ ฝนก็ไม่มีทีท่าว่าจะหยุดนะครับผม ขอบคุณนะครับเดี๋ยวยังไงผมจะรายงานต่อไปนะครับ สวัสดีครับ